เอาบ่เห็นแต่เด็กน้อยนะเอาแถวตรง
ตึง
เอาเพลงไก่โต้งเนาะ เอาพร้อม พี่น้องเพียเราได้บอก
ไก่ย่างภูเขาได้ไหมคะ
อ่ะไก่เอาไก่โต้งไก่โต้งขันโอ อีโอ ไก่โต้งขันโออีโอตัวเมียไข่ดกกระโตกกระตา ออกไข่ละสบายใจมากออกไข่ละสบายใจมากกระโตกกระตากระเต
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
ไปสองไปสองไปไปไป ไปเร็วเร็ว
เอาแป๊บนึงค่ะ
อ้าวทำไมนี้ตัวไม่เก่ง
เอาพร้อมค่ะ พร้อมเดี๋ยวยังไม่เริ่มเลยจำได้ไหมน่ะ
จำได้
จำได้ค่ะ
จำได้ค่ะ
ลองทวนก่อนเดี๋ยวจะแพ้อ่ะ
ดีใจ ดูแลแม่ พ่อพูดนะจำได้ไก่แจ้ปาที อีกา มาดู ภาษา ผู้หญิงตัวไม่เก่ง
เอาพร้อมค่ะ
ป้า
เริ่ม
ป้าป๋ามาดูอีกาปาทีไก่แจ้
เอา
ไป ป้าป๋ามาดูแม่ไปแจ้ตุ๊ตาไก่แจ้ ไป
มาแม่
จำได้ไก่แจ้มาดูปาชีอีกา
จบ
เราได้แฝดสองคน ไปเออไปเพ อีกาเพ มาดู ตุ๊ตา
บอยไม่ได้ค่ะไม่ได้ชุดไม่ใช่ชุดละเอาไหม
ป้าป๋า
เออ บอได้บอได้ คอยได้แล้ว
มาดู
จบ
ไป ดีใจ ไปดูแล แม่พ่อดู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะคนสวยไม่ได้ค่ะไม่ถูก อ่านมาแม่นะพี่นะอ่านมาแม่
จำได้
อ่ะครบ
จำได้ดีใจนะพ่อ
จบ
ดีใจดูแล
เอาจบ เอาพร้อมกันใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ดีใจ
อ่าได้แล้ว
เย้